สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกบ้านสวนเราฝันนะครับ ป้าส้มกำลังมา ตัดแต่งต้นไม้นะครับเดินมาลุงขวัญก็ไป ตัดต้นไม้อยู่ป้าส้มก็เรียกมาดูโอ้โหนี่ครับตัวอย่างใหญ่เลย น่าจะเป็นตัวอ่อนของด้วงนะเพื่อนๆว่าเป็นตัวอ่อนของอะไรช่วยบอกทีนะ ลุงขวัญก็ยังไม่รู้ว่าตัวนี้ตัวอ่อนของอะไรตัวใหญ่มากเลยนะครับ เทียบกับนิ้วลุงขวัญนี่ดูนิ้ว โอ้โหใหญ่พอๆกับนิ้วเลยเห็นไหมอ้วนพอๆกันเลย กำลังคานดึบดับดึบดับเลย มีหลายตัวด้วยมันมุดอยู่ใน ข้างใต้กองปุ๋ยที่ป้าส้มถมหมักเอาไว้ ตัวใหญ่บักเอ้งเลย พระเจ้าจอร์จ นะครับตัวมันใหญ่มาก มันคือตัวอะไรเพื่อนๆช่วยบอกที กำลังคานกันใหญ่เลย ดูสิท่าทางใกล้จะเป็นดักแด้แล้วเนี่ย เห็นตัวดำๆอยู่ข้างในเปลือกเขา นั่นน่ะลักษณะเขาแสดงว่าใกล้จะ ลอกคราบ ใกล้จะลอกคราบแล้ว กำลังมุดใหญ่เลยมุดหนีลงไปข้างล่าง โอ้หลายตัวด้วยนี่ตัวหนึ่งมุดหนีไปแล้ว พวกนี้เขากำลังมุดลงต่ออยู่นะครับตัวอื่นมุดลงไปข้างล่างแล้ว นะครับฝากเพื่อนๆใครรู้จักเจ้าตัวนี้ก็ฝากเข้ามาบอกกันได้นะครับเป็นตัวอะไรมีประโยชน์ไหม หรือว่ายังไงถ้าบอกช้าไม่ทันเขาก็คงเป็นตัวไปแล้ว <laughs> แต่ก็คงอยู่แถวนี้แหละน่าจะมีอีก หน่อยก็คงจะนั่นอยู่เดี๋ยวเขามุดดินลงไปค่อยๆฝังตัวลงไป ครับฝากด้วยนะครับเพื่อนๆยังไงก็ฝากเข้ามาบอกกันได้นะ ลุงขวัญป้าส้มจะได้รู้ว่ามันคือตัวอะไร ขอบคุณมากครับ เราไปกันก่อนนะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ บ๊ายบายสวัสดีครับ ดูสิมุดลงไปข้างล่างแล้ว ถ้าเอานิ้วไปจับมันจะกัดไหมเนี่ย